อ่ะ กระซิบทราบกันสองคนลูกน้อง แล้วก็หัวเราะ มันแบบไหนนี่ ใช่ไหม ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องไปสอบถามให้รู้เรื่อง ต้องไปสอบถามให้รู้เรื่อง เดี๋ยวนินทาอะไร <laughs> เดี๋ยวฉีดแต่รถไม่ต้องมาฉีดนี่ นินทาอะไรบอกมา
เดี๋ยวรู้
<laughs> อย่า อันนี้เกือบเสร็จยังนี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เกือบเสร็จแล้ว
เกือบเสร็จแล้ว ไม่ต้องขึ้นไปถูข้างบนหรอ
ถูหรอก
นู่นน่ะเครนนู่นน่ะ
เครนไม่ได้เปื้อนเลย
อ๋อเครนไม่ได้เปื้อน
ล้างวันนั้นเอง
<laughs> อ๋อ คนอะไรขยันจริงๆ
ไม่ขยันหรอก หน้าที่
<laughs>
<laughs> อะไรเนาะเรื่องจริงเนาะ
เดี๋ยว ก็ เวลา ผมพูดอะไรก็หอยตามคราดหน่อยวะ นั่นแหละ
นี่ต้องพูดว่าคนอะไรตัวดำจริง
<laughs> คนอะไรขยันจริงๆนี่
อะไร ขยันจนดำ
ขยันจนดำ
แต่ก่อนขาวมากเลยนะ
ใช่ไหม โอ้ตายตายตาย
ขาวจนแม่จำไม่ได้
นี่
ๆตาละงิด
อะไร เองมากับ
มา
<laughs> เดี๋ยว FC บอกว่าผมไม่ช่วยผมช่วยนะผมช่วยไหมจันชู
ช่วย
ครับผมช่วยนะครับ FC บอกว่าก็ผมช่วย
ไม่ต้องช่วยหรอกแค่นั่งดูก็สบายแล้ว
ใช่ไหม ก็ผมช่วยฉีดน้ำนิดหนึ่งแล้วผมก็มาทำอีกคลิปหนึ่ง ตอนที่
ไม่เห็น
<laughs>
ไม่เห็นเลย
เอ๊ะทำไมเป็นคนตรงจังเลย <laughs> อู้ ผมขับมาผมไม่ได้สังเกตเลยนี่ ตรงเนี้ย
โดนอะไรอ่ะ
แปลว่าตอนที่ไม่มีกันชนเนาะ ตอนที่ถอดกันชนออกบุบนิดหน่อย
สีมันนี่แล้วนี่
ครับ
ทำสีใหม่สีชมพู
นั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วถูข้างในเหรอ
<laughs> เอาก้มไปถูข้างในหน่อย โอ้เหลาดูดบุหรี่อยู่ เหลาดูดยาดู
โอ้ยนี่กินทุกอย่างดูดทุกอย่าง
<laughs>
ม้าก็ดูด
เห็นไหม เขาบอกว่าอะไรอ่ะ จันชูเขาบอกว่าอะไรนะ12 สิงหา12 สิงหา
ทำไม12 สิงหา
นั่นแหละได้ไปบ้านไหม
ไป
ไปแล้วได้มีพวงมาลัยไปไหม
ไปโอ้ไม่ กราบแล้วก็เอาเงิน
ไปไหว้เมีย
ไม่ใครจะไปไหว้
อ้าว
เมียไม่ได้กินผมหรอก
อ้าว เคยดูดนมเขาไหมล่ะ
ไม่
ไม่เคยสาบาน
นะ
สาบาน
ไม่ ผมไม่จำเป็นต้องสาบาน
<laughs> พูดหยอกๆกันเล่นนะครับผม
ไม่ได้ยอมจริงๆเนาะ
<laughs> อ๋อพูดเรื่องจริง
จริงเลย
<laughs> อย่าหยอกกันเล่นครับอย่าซีเรียสครับผม
เรื่องจริง
ก็ สนุก กัน ก็ล้างรถแล้วก็จิบน้ำชากันแบบจิบจิบ <laughs> โอ้ไม่ได้ดอกอันตราย เนี่ย นาน <laughs> ไอ้จริงๆทำท่าอยากจะมันไส้อยากจะแกะออกเฉยๆนี่แหละ
เอาเรานานแล้วล่ะ
กำลังม่วนเลยกำลังม่วนกำลังอร่อย
เอารอบเดียวให้จบ
นั่นแหละ
จะได้นั่ง
ฉีด
อะไรอีกบอกมา
ฉีดไปเถอะ
รถกระบะถอยไปเลยตรงนั้นนะ
นู้นฉีดคันหลังด้วย คันหลังอ่ะคันหลังอ่ะนั่นแหละ <laughs> โอ้ อยากจะล้างรถนานว่าแล้ว แม่บ้านโทรตาม
บอกว่า
บอกว่าจะไปปิดไอ้ น้ำนา
อ๋อแก จาชายบอกว่าแวะมานี่อยู่ถ่ายยูทูบอยู่
นั่นแหละเดี๋ยวผมรับก่อน อ้าว ยังไม่ได้รับเลย วางหูทำไมล่ะ
วางสายบอกว่าได้วางหูหรอก
เออวางสาย ผมนี่แหละล้วงมาแล้วมันกดเป็นอันนั้นเลยไง เจออีกแล้ว งานนี้
ได้บ้างโพสต์รูปเมียอีกผู้ชาย
ฉันโทรไปคุณ ทำไมไม่รับสายอีกแหละ
คุณเป็นใคร
<laughs> อันตรายนะ
แค่ฉีดน้ำแค่นี้
ทำไม
ลอก ตัว
เออ ก็ไม่เป็นไร รถคันนี้ ฉีดให้มันลอกไป รถสวยรถคันนี้รถสวย คัสซีสวย
เอาถูแล้ว อยากล้าง
คัสซีสวย
อ๋อ
แต่ เสียเขาจะขายอ่ะถ้าขายเสียดายมากเลยรถคันนี้
คันนี้เรียงลำดาว เดี๋ยวสบายใจชนะ
<laughs>
จอดเรียงกู
เออ
เยอะไม่ได้หรอกซีด
เขาบอกว่าใครสนใจมาดูได้เลยเนี่ยรถคันนี้เจ้าสามใบปัดติดเครนเนี่ย
คันนี้ครับนี่ คันนี้ครับ คันนี้ครับ
ไหน
คันนี้
อ๋อคันนี้เป็นรถสุดที่รักเขา
ขายครับขาย
ไม่ขายคันนี้เขาไม่ขายแต่เขาขายนี่เจ้าสามใบปัดนี่ เขาบอกว่าใครสนใจมาดูได้เลย แต่คันนี้ใช้ได้สารพัดนะครับผม ก็ ย้ายแมคโคร
ย้ายไมโครไม่ได้
ขนท่อ
ขนท่อไม่ได้
<laughs>
ของขวด
ขนขวดอย่างเดียว
ขนขวดใช่ไหม
ทางขวด
รถสวยครับคันนี้รถสวยมาก
โอ้ล้างอย่างเดียวเลย
ขนาด ไอ้นี่คือสีมันแตกก็คือไม่ได้จอด ในร่มสักเท่าไหร่ นี่เหลาก็ ล้างแบบ ผมก็ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ช่วยนะผมช่วยฉีดน้ำอยู่นิดเดียว <laughs> แค่นิดเดียว <laughs> เดียว <laughs> นิดเดียวครับแค่นั้นแหละ
ก็ขอให้ไปได้ช่วย
ก็ขอให้แต่ได้ช่วยครับผมก็คือร่วมด้วยช่วยกัน เหนียวคันนี้ไม่ต้องล้างจันชูนู่นนะมันจะด่างนู่นแล้วไปฉีดนู่น
ฮะ แล้วที่ เห็นแล้วมันอยากล้าง
ใช่ไหม นี่แหละเวลาคันสวยๆก็อยากล้างนี่แหละนี่ <laughs> อ่ะนี่
มันเห็นคนเร็ว
มันสะอาดดี
มัน ผมนัดกันกับ
เป็นชา
สีภรรยา ว่า ไอ้ 4:30จะไปปิดน้ำอยู่นา
อย่าลืมตามไปนะ
ผมก็เลย
ทำที่เดิม
ไว้พรุ่งนี้
โอ้ ตัวของน้องลูกอยากแค่หมดเลย
<laughs> โอ้ อะ
เดี๋ยวอันนั้นไม่ได้ซื้อเลย
เอาก็ถูดิ
ที่คือตัวเปียก
ฮะ ก็ เอามาฝาก FC ครับจานชูกับเหลาน้อยลูกพี่ลูกน้องกันนะครับนี่ ขยันมาก รถเข้าบ้านไม่ได้ล้างถูเช็ดอย่างเดียว
ไม่ได้ขยันนะ
<laughs> ก็คลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ